สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องมีนในช่วงอีสานมื่อละคำ อีสานมื่อละคำมื้อนี้เสนอคำว่า ปัว ปัว เป็นคำกริยาหมายถึง รักษา
ไปเบิ่งเบิ่งผีตาคอนไปเบิ่งเบิ่งผีตาคอนแต่นาลือตอนไปถือคน
ตัวอย่างเช่น
บ่าวเมืองเลยนั่นตัว
ลุงโอป่วงจั่งซี้
บ่าวเมืองเลยนั่นตัว
ให้หมอ
ตัวจนน้องหกให้
ให้หมอมาปัวดีกว่า
นัดไว้ว่า
หมายความว่าลุงโอบ้าบ้าบอบออย่างนี้ ให้หมอมารักษาดีกว่า
พวง
มาพ้อกับอีสานมื่อละคำในเทื่อต่อไป สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า
เตือนแล้วเด้อผู้บ่าว